สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดีๆ มีสาระมีความรู้กับรายการ IT มีสาระ ช่องรายการนี้เชื่อถือได้เลยนะครับว่าลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงเท่านั้น วันนี้ข่าวดีที่ผมจะมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนั่นก็คือ ใครที่มีที่ดินทำกินอยู่ แต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ หรือไม่มีโฉนด เริ่มแล้ววันนี้สามารถลงทะเบียนออนไลน์ผ่านมือถือ ขอโฉนดที่ดินทำกินฟรีได้เลย ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของกรมที่ดิน และกระทรวงมหาดไทยร่วมมือกันเป็นโครงการบอกดิน สาม สามารถขอหรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์บนมือถือได้ สาม กรณีนะครับ โครงการนี้เริ่มกันตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถึง สามสิบ มิถุนายน หกห้า สำหรับข้อมูลการลงทะเบียนนั้นนะครับ กรมที่ดินและกระทรวงมหาดไทย ได้ร่วมกันจัดทำโครงการบอกดิน สาม เป็นโครงการบอกดิน เพื่อการสำรวจข้อมูลที่ดินสำหรับนำไปบริหารจัดการให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะครับ ด้วยการรับแจ้งตำแหน่งที่ดินที่ยังไม่มีโฉนดที่ดิน เพื่อใช้ในการจัดทำโครงการเดินสำรวจและออกโฉนดที่ดิน โครงการจัดสิทธิ์หรือจัดสรรสิทธิ์ที่ดินทำกินตามนโยบายรัฐนะครับผมกับคทช.และการจัดทำ Big Data ด้านที่ดินในประเทศไทยเป็นต้นนะครับ เมื่อผู้ใช้บริการ หรือตัวท่านอยู่ณตำแหน่งที่ดินที่จะแจ้งสามารถเลือกช่องทางการลงทะเบียนได้ สาม ช่องทางนะครับผมสำหรับการลงทะเบียนนั้นนะครับ ขอแจ้งก่อนนะครับว่าลงทะเบียนขอที่ดินทำกินได้ สาม ช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมทำปากกาให้นะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ช่องทางที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็คือ สแกนหรืออ่าเรียกว่าสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เป็นโครงการบอกดิน หลังจากนั้นระบบก็จะพาท่านไปสู่เว็บไซต์ในการลงทะเบียนนะครับ สอง เข้าเว็บไซต์จากมือถือของท่าน อันนี้นะครับจะต้องเป็นการเข้าผ่านโทรศัพท์มือถือ และมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ เพราะถ้าโทรศัพท์มือถือไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่สามารถลงทะเบียนได้ เขาจะลิงก์กับข้อมูล จี พี เอส บนมือถือของท่านด้วยนะครับ สาม เลือกใช้แอปพลิเคชัน Smart นะครับผมก็คือแบบนี้แบบของผมเนี่ย S M A R T L A N D S ดาวน์โหลดกันได้เลยครับ ทั้ง iOS และ Android ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart อ่า อันนี้ภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่ค่อยคล่องเนาะแต่ว่าเอาง่ายๆก็คือโครงการ Smart L A N D S นะครับผม S A M A R T L A N D S นะครับให้ไปดาวน์โหลดนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือของท่านหลังจากนั้นก็เข้าไปลงทะเบียนผ่านโครงการบอกดินได้เลยนะครับผมสำหรับการลงทะเบียนนั้นผมขอย้ำก่อนนะครับว่าการลงทะเบียนนะครับ มีสามกรณีแต่ในกรณีที่ผมจะแนะนำนะครับผมเป็นกรณีเข้าสู่เว็บไซต์การเข้าสู่เว็บไซต์หมายความว่าอย่างไรครับนำโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมานะครับผมหลังจากนั้นเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Chrome หรือ Safari ก็ได้นะครับแล้วพิมพ์คำว่าบอกดินสามแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับบอกดินสามอันนี้คือเป็นแค่หนึ่งวิธีการเท่านั้นหรือท่านจะ อ่าสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ผมให้ไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ได้หรือ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน มาติดตั้งบนตัวเครื่องก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมตามที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับชื่อ อ่าแอปพลิเคชันนะครับผมก็ทำตามผมได้เลยเมื่อสักครู่นี้นะครับหลังจากที่ ท่านนะครับเข้าสู่เว็บไซต์ Google Chrome พิมพ์คำว่าบอกดินสามแล้ว ให้ท่านกดหานะครับก็จะขึ้นคำว่าแบบนี้นะครับผม ดับเบิลยู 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 นะครับบอกดินสาม ดอท ดอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับก็ให้กดลงไปนะครับตรงคำว่าบอกดินสามตรงนี้นะครับเพื่อทำการลงทะเบียนได้เลยนะครับผมไม่ยากครับง่ายๆกรอกรายละเอียดข้อมูลนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอกดเข้ามาแล้ว นี่นะครับผมก็จะปรากฏนะครับให้ท่านกรอกรายละเอียดข้อมูลแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับผม นั่นก็คือข้อมูลหนึ่งข้อมูลส่วนตัวของท่านนะครับก็คือ ชื่อนามสกุลใส่ลงไปนะครับผมตรงนี้ สอง เลขบัตรประจำตัวประชาชนใส่เข้าไปนะครับช่องถัดมาด้านล่างนะครับผม สาม ที่อยู่นะครับที่อยู่ก็บ้านเลขที่ตามบัตรประจำตัวประชาชนหมู่ที่อะไรก็ว่าไปนะครับ สี่ตำบลนะครับอะไรก็ใส่ลงไปนะครับห้าอำเภออะไรก็ใส่ลงไปนะครับหกจังหวัดอะไรก็ใส่ลงไปนะครับ เจ็ดเบอร์โทรศัพท์มือถืออะไรก็ใส่ลงไปนะครับส่วน ไลน์ ไอ ดี มีหรือไม่มีก็ได้นะครับผม และต่อมานะครับสิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับเขาเขียนว่าหลักฐานในที่ดิน ให้ท่านกดเลือกนะครับทางด้านขวามือนะครับผมตรงนี้เนี่ยตรง อ่าตรงวงกลมสีเหลืองทางด้านขวามือของผมที่ผมกลมวงกลมให้เนี่ยเนาะกดลงไปนะครับเขาจะเขียนว่า ไม่มีหลักฐานนสสามนสสามขนสสามกสคหนึ่งใบจองอื่นๆสำหรับผู้ที่มีที่ดินและไม่มีโฉนดและไม่มีหลักฐานอะไรเลยก็สามารถขอได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าใครมีก็ให้กดเลือกไปอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าไม่มีหลักฐานอะไรเลยย้ำตรงนี้นะครับถ้าไม่มีหลักฐานอะไรเลยก็ให้กดคำว่าไม่มีหลักฐานนะครับแบบนี้นะครับนี่ วงกลมสีน้ำเงินของผมนะครับไม่มีหลักฐานนะครับหลังจากนั้นระบบนะครับผม พอท่านกรอกชื่อนามสกุล ใส่ให้ถูกนะครับทุกตัวอักษรนะครับชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนที่อยู่ตำบลอำเภอจังหวัดเบอร์โทรและเลือกหลักฐานในที่ดินก็กดเลือกไปว่ามีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานอะไรกดเลือกไปหลังจากนั้นนะครับผมทางระบบเขาจะให้ตัวท่านกดพิกัด จี พี เอส ให้ท่านกดตรงนี้ครับดูปากกาสีเขียวผมนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ที่ผมวงไว้ตรงนี้นะครับผม ดูนะครับ ให้กดคำว่ากดแจ้งตำแหน่งที่ดินตรงนี้ให้ท่านยืนอยู่บริเวณใจกลางตำแหน่งที่ดินของท่านหรือที่ท่านอาศัยอยู่ ย้ำนะครับให้ท่านยืนอยู่บริเวณใจกลางที่ดินหรือบริเวณที่พักอาศัยของท่านที่ท่านอาศัยอยู่ ให้กดลงไปหลังจากนั้น ตัวเครื่องโทรศัพท์มือถือก็จะปรากฏว่า ให้ท่าน กดเปิดตำแหน่ง จี พี เอส แบบนี้นะครับผมหรือบางเครื่องก็ไม่ต้องเปิดเพราะว่าท่านเปิดไว้แล้วแต่ส่วนมากยังไม่ได้เปิดแน่นอนครับรอประมาณหนึ่งนาที หลังจากนั้นนะครับระบบก็จะขึ้นตำแหน่ง จี พี เอส เป็นตัวเลขนะครับตรงนี้ครับผมนี่นะครับที่ผมกากบาทสีดำตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่ง จี พี เอส ขึ้นมาทั้งสองฝั่งนะครับผม เนี่ยนะครับผมตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ให้ท่าน สังเกตดูด้านล่างนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับตรงนี้ เขาเขียนคำว่าส่งเห็นไหมครับส่งก็ให้กดคำว่าส่งได้เลยย้ำอีกครั้งนะครับพอกดเข้ามาในเว็บไซต์ของบอกดินสามแล้วใส่ชื่อ ใส่นามสกุลใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่ตำบลอำเภอจังหวัดเบอร์โทรศัพท์หลักฐานในที่ดินมี ถ้ามีอะไรก็กดเลือกไปถ้าไม่มีก็กดว่าไม่มีหลักฐาน หรือ อ่า ให้กดคำว่าอื่นๆแต่กดคำว่า ไม่มีหลักฐานนะครับถ้าใครที่ไม่มีอะไรเลยหลักฐานอะไรเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็กดคำว่ากดแจ้งตำแหน่งที่ดินและ รอให้หน้าจอขึ้นหน้าจออาจจะขึ้นว่าให้กดเปิด จี พี เอส ท่านก็กดเปิดไปนะครับและหลังจากนั้นระบบก็จะแสดงตัวเลขพิกัด จี พี เอส ขึ้นมา ในกากบาทสีดำด้านบนสุดและหลังจากนั้นให้กดเลือกด้านล่างสุดคำว่าส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับคงจะไม่งงนะครับผมถ้าใครงงไม่เข้าใจพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลการลงทะเบียน ขอ ออกโฉนดที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ท่านตรวจทานข้อมูลให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม และกดส่งตามรายละเอียดที่ผมแจ้งในคลิป ทางระบบก็จะส่งข้อมูลขึ้นบนหน้าจอของท่านว่าขอบคุณที่ใช้บริการท่านสามารถเข้าระบบเพื่อ ทราบผล เบื้องต้นได้ภายในสิงหาคมหกห้าเป็นต้นไปนะครับเท่านี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการลงทะเบียนขอที่ดิน ตามข้อกำหนดของหน่วยงานที่รัฐบาลกำหนดไว้นะครับผม ทั้งหมดก็เป็นรายละเอียดข่าวดีที่ผมนำมาเสนอให้กับท่านได้รับชมกันนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าใครที่จะขอที่ดิน ที่ดินนั้นจะต้องไม่ไปทับโฉนดที่ดินของคนอื่น และที่ดินนั้นจะต้องไม่ไปทับโฉนด หรือเป็นที่ดินของหน่วยงานรัฐมาก่อน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ